พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตระเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ 5 การตระเตรียมตัวเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยมีการดำเนินชีวิตที่เฟื่องฟูและการตรากตรำแห่งการเลี้ยงดู วันเสาร์ อาราบิก 2 เราต้องเลี้ยงดูผู้คนตามแบบอย่างของอัครทูตเปาโล ผู้เลี้ยงดูวิสุทธิชนทั้งหลาย ในฐานะมารดาที่ให้นมบุตร และบิดาที่คอยตักเตือนเพื่อจะดูแลฝูงแกะของพระเจ้า วงเล็บ1 เปาโลเลี้ยงดูวิสุทธิชนทั้งหลายในเมืองเอเฟโซโดยการสอนเขา ทั้งในที่สาธารณะและตามบ้านตามเรือน และโดยการเตือนสติวิสุทธิชนแต่ละคนด้วยน้ำตาเป็นเวลาถึง3 ปี เพื่อชี้แจงแก่พวกเขาถึงน้ำพระทัยทั้งสิ้นของพระเจ้า วงเล็บ2 เปาโลมีความห่วงใยที่ใกล้ชิดสนิทสนมต่อผู้เชื่อทั้งหลาย และเขายอมลงมาสู่ระดับของผู้ที่อ่อนแอ เพื่อจะได้ตัวพวกเขา วงเล็บ3 เปาโลยินดีที่จะจ่ายราคาด้วยสิ่งที่เขามี ซึ่งหมายถึงทรัพย์สินของเขา และยินดีสละสิ่งที่เขาเป็น ซึ่งหมายถึงตัวของเขาเอง เพื่อเห็นแก่วิสุทธิชนทั้งหลาย เขาเป็นเครื่องบูชาดื่ม เป็นหนึ่งกับพระคริสต์ซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล้าองุ่น ด้วยการเสียสละตัวเองเพื่อให้ผู้อื่นได้รับสุขพระคริสต์ วงเล็บ4 เปาโลดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั้น เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อเขาจะสามารถนำพระวิญญาณนั้นไปหล่อเลี้ยงผู้อื่น เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่มนุษย์ วงเล็บ5 เปาโลบ่งชี้ไว้ในคำสอนของเขาว่า คริสตจักรเป็นบ้านสำหรับชุบเลี้ยงผู้คนให้เติบโต เป็นโรงพยาบาลเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูพวกเขา และเป็นโรงเรียนที่สอนและเสริมสร้างพวกเขา วงเล็บ6 เปาโลเปิดเผยว่าความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุด ในการที่เราจะเป็นทุกสิ่งและจะกระทำทุกสิ่ง เพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ ความรักย่อมมีประสิทธิภาพ สัปดาห์ที่ 5 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า กิจการบทที่ 20 ข้อ 28 ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังตัวท่านเองและฝูงแกะทั้งหมดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงตั้งท่านไว้เป็นผู้ดูแล เพื่อจะได้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงซื้อไว้ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 15 ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะจ่ายราคาและสละตัวเองจนหมดสิ้นเพื่อท่าน เมื่อข้าพเจ้ายิ่งรักท่านมากขึ้น ท่านจะกลับรักข้าพเจ้าน้อยลงหรือ เราอาจมีท่าทีว่าทุกคนล้วนอ่อนแอ แต่เราไม่อ่อนแอ เราอาจมีความรู้สึกว่าเราคือผู้ที่เข้มแข็ง เปาโลกล่าวไว้ใน1โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 22 ว่า ต่อคนอ่อนแอ ข้าพเจ้าก็กลายเป็นคนอ่อนแอ เพื่อจะได้คนอ่อนแอนั้น นี่ย่อมหมายความว่าเราควรลงมาสู่ระดับของผู้ที่อ่อนแอ ต่อคนป่วย เราต้องลงมาสู่ระดับของคนป่วย นี่คือแนวทางที่เราจะเลี้ยงดูผู้อื่นโดยการไปเยี่ยมเยียนเขา เปาโลยังกล่าวอีกว่ามีใครบ้างที่อ่อนกำลัง และข้าพเจ้าไม่อ่อนกำลังด้วย มีใครบ้างที่ได้สะดุดล้ม และข้าพเจ้าไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนด้วย เปาโลถูกเผาผลาญด้วยความโศกเศร้าและความโกรธที่มีต่อสาเหตุซึ่งทำให้เหล่าผู้ที่ตกต่ำไปนั้นต้องสะดุดล้ม เรื่องนี้แสดงให้เห็นแบบอย่างของเปาโลซึ่งเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ซึ่งคอยดูแลฝูงแกะของพระเจ้า เลือกอ่านข่าวสารในกิจการบทที่ 20 ขณะที่เปาโลสนทนากับเหล่าผู้อาวุโสในเมืองเอเฟโซ เขากล่าวว่าเขาเคยสอนพวกเขา ทั้งในที่สาธารณะและตามบ้านตามเรือน นอกจากการตรากตรำทั้งปวงของเขาแล้ว เขายังไปเยี่ยมเยียนที่บ้านของวิสุทธิชนทั้งหลายทีละบ้านทีละบ้านด้วย เขาทำเช่นนี้เพื่อการสำเร็จวิสุทธิชน สิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่เขาเหล่านั้น เปาโลล้วนประกาศแก่พวกเขาโดยไม่หลีกเลี่ยง โดยได้ประกาศน้ำพระทัยทั้งสิ้นของพระเจ้าแก่เขา การงานแห่งการสำเร็จซึ่งอัครทูตเปาโลกระทำนั้น ช่างดีเลิศยิ่งนัก เปาโลยังวกกลับไปที่บ้านของวิสุทธิชนแต่ละคนอีกหลายครั้ง เพื่อจะวอนขอและตักเตือนพวกเขาด้วยน้ำตา สิ่งที่อัครทูตพูดควรต้องเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและน้ำตา ท่านอยากเป็นอัครทูตหรือไม่ ถ้าอยากเป็นจงเรียนรู้ที่จะร้องไห้ ในกิจการบทที่ 20 ข้อ 19 เปาโลกล่าวว่า เขาเป็นทาสปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความถ่อมใจในทุกสิ่งและด้วยน้ำตา จากนั้นเขาก็กล่าวต่อไปในข้อ 31 ว่า เขาเตือนวิสุทธิชนแต่ละคนด้วยน้ำตา โดยไม่ได้หยุดหย่อน อัครทูตต้องคอยบอกผู้คนที่เขารัก ซึ่งอยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของเขา ให้รู้ถึงทุกสิ่งที่เกี่ยวกับพระเจ้า และน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยน้ำตา เขาไม่เพียงกล่าวในที่สาธารณะเท่านั้น แต่ยังไปเยี่ยมเยียนตามบ้านของวิสุทธิชนทั้งหลายด้วย ตอนท้ายของ1โครินธ์บทที่ 12 เปิดเผยว่าความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุด คนผู้หนึ่งจะเป็นผู้อาวุโสได้อย่างไร ความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุด คนผู้หนึ่งจะเป็นผู้ร่วมงานได้อย่างไร ความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุด เราจะเลี้ยงดูผู้คนได้อย่างไร ความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุด ความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุดในการที่เราจะเผยพระวจนะและสอนผู้อื่น ความรักคือหนทางที่ล้ำเลิศที่สุดในการที่เราจะเป็นทุกสิ่งและจะกระทำทุกสิ่ง คริสตจักรไม่ใช่สถานีตำรวจที่คอยจับกุมผู้คน ไม่ใช่ศาลที่คอยพิพากษาผู้คน แต่เป็นบ้านสำหรับเลี้ยงผู้เชื่อทั้งหลายให้เติบโตขึ้น คนที่เป็นพ่อแม่ย่อมรู้ว่าลูกยิ่งแย่เขาก็ยิ่งจำเป็นต้องเลี้ยง คริสตจักรคือบ้านที่มีความรัก ซึ่งคอยเลี้ยงลูกให้เติบโตขึ้น คริสตจักรยังเป็นโรงพยาบาลเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่เจ็บป่วย ประการสุดท้าย คริสตจักรยังเป็นโรงเรียนที่สอนและเสริมสร้างผู้ที่ขาดการศึกษา ซึ่งมีความเข้าใจไม่มากนัก เนื่องจากคริสตจักรเป็นบ้าน โรงพยาบาล และโรงเรียน เหล่าผู้ร่วมงานและผู้อาวุโส จึงต้องเป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในการไปชุบเลี้ยง เยียวยาและสอนผู้อื่นในความรัก ความรักย่อมปกคลุมและก่อสร้าง ดังนั้นความรักจึงเป็นหนทางที่ล้ำเลิศที่สุดในการที่เราจะเป็นทุกสิ่ง และจะกระทำทุกสิ่งเพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าหวังให้เกิดการเฟื่องฟูที่แท้จริงในท่ามกลางพวกเรา โดยการที่เรารับภาระแห่งการเลี้ยงดูนี้ ถ้าทุกคริสตจักรยอมรับคำสอนนี้ มีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูที่อัศจรรย์ของพระคริสต์ ในการฟื้นฟูนี้ก็จะเกิดการเฟื่องฟูที่ยิ่งใหญ่ ในอดีตเรามีการพูดและการสอนไปมากมาย แต่มีการเลี้ยงดูน้อยมาก การเลี้ยงดูและการสอนควรเป็นเหมือนสองเท้าที่ให้เราร่วมเคลื่อนไหวไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้า การเลี้ยงดูของเราควรควบคู่ไปกับการสอนเสมอ และการสอนของเราก็ต้องควบคู่ไปกับการเลี้ยงดูเสมอ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิต2โครินธ์เล่ม2ตอนที่44